ซูเปอร์ซีรีส์ในอินเดียเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะทำให้น้องเมย์รัชนกนั้นขึ้นไปรั้งมือ 4 ของโลกอย่างไม่เป็นทางการแล้ว ส่วนการแข่งขันแบดมินตันมาเลเซียซูเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์ที่จะเริ่มต้นวันพรุ่งนี้ น้องเมย์นั้นตั้งเป้าว่าต้องเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศเป็นอย่างน้อยค่ะ
I now request
สำหรับรายการ มาเลเซียซูเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์ที่จะแข่งขัน
Sri Rajiv Mehta,
ช่วงระหว่างวันที่ 5-10 เมษายนนี้นะคะ จากการแบ่งสายก็มีโอกาสที่น้องเมย์จะผ่านเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศได้เป็นอย่าง
May I request the dignitaries to come forward and join.
น้อยค่ะ สำหรับในรอบแรกนะคะ รัชนกต้องเจอกับไอริสหวังจากสหรัฐอเมริกา แม้ทั้งคู่จะยังไม่เคยพบกัน แต่ด้วยฟอร์มขณะนี้ก็ถือว่าไม่น่าจะมีปัญหา หากผ่านรอบนี้ไปได้นะคะ รอบ 2 ค่ะ น้องเมย์ก็จะไปรอพบผู้ชนะระหว่างซื่อยาชิงจากไต้หวันและนักแบดมินตันมือ qualify นะคะ ในขณะที่รอบ 8 คนหรือว่ารอบก่อนรองชนะเลิศนะคะ คาดการณ์ว่าคนที่มีโอกาสจะเข้ามาเป็นคู่แข่งของน้องเมย์นั้น อาจจะมีทั้งซุงจีฮุนมือ 8 จากเกาหลีใต้ หรือว่าไซยากะซาโตะจากญี่ปุ่นที่เคยลงเล่นโอลิมปิก 2012 ในรอบแรก รวมถึงปุสาร่าเวกตาสินธุดาวรุ่งจากอินเดีย หรือว่าเหอปิงเจียว ดาวรุ่งจากจีนที่ล้มน้องเมย์แล้วก็มือดังอีกหลายคนมาแล้ว และได้แชมป์หญิงเดี่ยวสวิสโอเพ่นในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ หากน้องเมย์ผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะคะ เธอก็ยังมีโอกาสที่จะเจอกับแคโรไลนามารินมือหนึ่งของโลกจากสเปนนะคะ ซึ่งก็ชนะน้องเมย์ในออลอิงแลนด์ปีล่าสุด รวมถึงอาจจะได้เจอกับหวังยี่ฮานมือ 7 จากจีนนะคะ ที่น้องเมย์นั้นก็ ยังไม่เคยเอาชนะเลยในการพบกัน 12 ครั้งที่ผ่านมาค่ะ